Um, on the mobile phone, we found a video clip.
โซเชียลเขมรมีเดือดทำเอาเขมรถึงกับดิ้นพล่านทั้งแผ่นดิน หลังจากเจอไทยโชว์วินาทีประวัติศาสตร์ เปิดคลิปเด็ด เผยสันดานดิบของทหารเขมรแอบวางบึ้ม สดสดต่อหน้านานาชาติ งานนี้ไทยเรามาเหนือเมฆส่วนเขมรตกเหวหน้าแตกยับเยิน โดยเรื่องนี้เองนะครับก็กำลังเดือดปุดๆได้รับความสนใจไปทั่วโลกครับ เมื่อคณะทีมไทยเราไม่พูดพร่ำทำเพลง บินตรงเข้าประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาแล้วจัดหนักจนอีกฝ่ายอย่างเขมรต้องสะเทือนจนเก้าอี้ร้อน เพราะงานนี้พี่ไทยไม่ได้พกไปแค่คำพูดลอยๆ แต่หอบเอาหลักฐานมัดตัวคนร้ายไปแบบครบเซต ทั้งภาพทั้งคลิป และคำอธิบายที่ทำเอาเขมรใบกิน โดยเดี๋ยวเรามาสรุปเหตุการณ์สุดสะใจเมื่อวานนี้ให้ฟังกันชัดๆครับ คือต้องย้อนไปเมื่อวันที่ ห้า เดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ณ นครเจนีวา ในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นบึ้งสังหารบุคคล คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงแบบนิ่มๆ แต่เชือดนิ่มๆ จนเลือดสาด โดยท่านสีหศักดิ์ย้ำชัดว่าไทยเราจริงใจมาตลอด พยายามคุยกันดีๆ แบบทวิภาคีเพื่อแก้ปัญหาชายแดน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร คือทหารไทยต้องขาขาด ต้องพิการถาวรจากทุ่นบึ้มสกปรกของกัมพูชา ซึ่งมันผิดกฎอนุสัญญาข้อที่หนึ่งชัดเจน เรายอมไม่ได้แล้วที่จะให้ประชาชนของเราต้องมารับกรรมจากสิ่งที่พวกคุณทำ งานนี้ท่านเสียขศักดิ์เลยเง็ดไม้ตายประกาศกลางวงประชุม ขอใช้สิทธิ์ตามข้อ แปด วรรคสองของอนุสัญญา จี้ให้เขมรมาชี้แจง แต่พอเขมรตอบกลับแถไปน้ำคุณคุณ ข้อมูลบิดเบือนไม่ตรงกับความจริงที่ไทยตรวจสอบมา งานนี้ไทยเลยไม่ทน ขอให้สหประชาชาติ ยู เอ็น ตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง เข้ามาดูให้เห็นดำเห็นแดงกันไปเลย ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงต้องกล้าให้ตรวจสิครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับ ช็อตเด็ดมันอยู่ที่ท่านทูตอุสนาพีรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ได้ใช้สิทธิ์ในการตอบโต้คำโกหกของเขมรที่กล่าวหาว่าไทยมั่วข้อมูล โดยท่านทูตอุสนาไม่พูดเยอะครับ เปิดคลิปโชว์แม่งเลย โดยก็เป็นทั้งภาพและคลิปวินาทีที่ทหารกัมพูชากำลังสาธิตการวางทุ่นบึ้มสังหารชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง กันอย่างขมักเขม้น และมีการพูดเป็นภาษาเขมรที่ดูเหมือนกำลังฝึกซ้อมกันก่อนวางจริง แม่ ภาพมันฟ้องคาตาขนาดนี้ ทหารเขมรฝึกวางบึ้มกันชัดๆ หลักฐานชิ้นนี้แหละครับ ที่ส่งถึงมือเลขาธิการ ยู เอ็น เรียบร้อยแล้วทำเอาเขมรหน้าชา พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกลางที่ประชุม เพราะหลังจากดูคลิปเสร็จครับ ฝ่ายไทยยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ แต่ฝ่ายเขมรก็รีบเปิดไมค์แถนทันที แต่ก็นั่นแหละ คนผิดก็พยายามแก้ตัว แต่เหมือนลืมไปว่ากำลังพูดกับระดับโลกฟังอยู่ จนทำเอาเขารู้ทัน และสั่งปิดไมค์เขมรทันที เหวอสิครับแบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดความสะใจมันลามมาถึงโลกโซเชียล เมื่อเพจของกองทัพไทยสายโหดอย่าง Royal Thai Army Update ก็ได้ออกมาขยี้ซ้ำหลังเผยแพร่นาทีชีวิตที่คณะทูตไทยเปิดคลิปประจานความชั่วให้นานาชาติดู พร้อมระบุข้อความสุดเจ็บแสบเป็นภาษาอังกฤษให้โลกได้เข้าใจว่า นี่คือวินาทีที่ผู้แทนไทยเปิดวิดีโอทหารกัมพูชา สอนวางทุ่นระเบิดในการประชุมออตตาวา ทั่วโลกได้เห็นกันเต็มตา กัมพูชาพยายามจะประท้วงดิ้นพล่านขอไม่ให้เปิด แต่ท่านประธานในที่ประชุมอนุญาต ส่งผลให้กัมพูชาหน้าแตกยับเยิน อับอายขายขี้หน้าประชาชีไปทั่วโลก แถมงานนี้เพจยังแท็กเรียกบรรดาตัวตึงฝั่งเขมร ให้มาแหกตาดูความจริงกันให้ชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ยิสต์ตัวแสบอย่างไมเคิลบีอัลฟาโร หรือแม้แต่ตัวผู้นำอย่างฮุนมาเน็ต และหน่วยงานเก็บกู้วัตถุระเบิดของเขมรเอง ก็โดนแท็กเรียกมารับความอายกันทั่วหน้า และเมื่อสรุปง่ายๆครับ งานนี้ ทีมไทยแลนด์ทั้งกระทรวงต่างประเทศ ทหาร และทุกหน่วยงานผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว ตบหน้าคนโกหกด้วยความจริง เขมรที่เคยปากเก่ง วันนี้เจอหลักฐานคาตา ถึงกับไปไม่เป็น ดิ้นไม่หลุด จุกอกตายคาเวทีโลก และงานนี้เองนะครับก็ได้ทำเอาชาวเขมรจำนวนมาก แห่รุนเข้ามาแสดงความคิดเห็นสุดสิ้นหวังและสิ้นคิด บางคิดถึงกับลั่นปากว่านี่คือภาพ เอ ไอ ชัดๆ อย่างเม้นนี้บอกว่า ทั่วโลกเขาจะได้เห็นไทยจัดฉากทำคลิปปลอม ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ถ้าปลอมจริงทูตพวกคุณจะดิ้นพล่านห้ามเปิดคลิปทำไม กลัวความจริงมันจุกอกละสิ เม้นต่อมาครับ นี่คงเป็นคลิปวันที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่ไทยจะบุกโจมตีกัมพูชาสินะ ก็แน่นอนเขมรต้องวางก่อน ค่อยเปิดใส่กันสิ เลิกแถและยอมรับความชั่วเถอะครับ ต่อมาครับ นี่มันเป็นวิดีโอ เอ ไอ ของสยามทำเอง ไม่ใช่วิดีโอของเขมร จนมุมก็โทษ เอ ไอ หน้าเขมรพูดเขมรชัดเป๊ะขนาดนั้น เอ ไอ บ้านป้าคุณสิ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า วิดีโอนั่นเขากำลังสอนใช้วิธี ไม่ได้สอนวิธีฆ่าคนเว้ย อันนี้ฮาสุด สอนใช้ระเบิดแต่ไม่สอนฆ่าคน เอาไว้ปลูกผักเลยครับ ตะกะป่วยจัด ฟังไม่ขึ้น ต่อมาครับ มือถือรุ่นไหนวะ ถ่ายรูปชัดจัง ตรวจสอบหรือยังไปโทษมือถือซะงั้น หลักฐานคาตาขนาดนี้ ต่อมาบอกว่ากองทัพไทยแสดงเก่ง แถมเก่งเรื่องขโมยและปลอมแปลง เถียงไม่ออกก็ด่ากราด เรื่องขโมยเนี่ย ถามจริง ใครกันแน่ที่เป็นที่หนึ่งของโลก เม้นถัดมานะครับบอกว่าไม่มีประเทศไหนเขาถ่ายรูปตัวเองตอนวางทุ่นระเบิดให้ศัตรูดูหรอก ก็ทหารคุณมันพลาดไง ถ่ายเก็บไว้ดูเองแล้วหลุดมาประจานตัวเอง ขอบคุณที่ยังความโง่เขลาของทหารพวกคุณครับ ต่อมานะครับบอกว่าฉันหวังว่ากัมพูชาจะมีหลักฐานโชว์บ้างนะ เห็นแต่ไทยที่ขยันสร้างหลักฐาน แม้ส่วนเขมรมีแต่คำพูดลอยๆ สินะ และแบบนี้ใครจะเชื่อ
On the mobile phone, we found a video clip recorded on the eighth of June twenty twenty-five showing Cambodian personnel being trained in the laying of P M N two mines, not to remove them.
វាឲ្យវាហើប មកនេះមក
វា ហើយ
ហើមមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើម តិច
នេះ នេះនេះ
តកាបបងមានតកាប គីឡូ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ
ទាញប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ហើយកាន់ឲ្យជាប់វារបូតអី
We also obtained images recorded on the nineteenth of August twenty twenty-five showing Cambodian soldiers emplacing the P M N two mine. These were obtained via the Telegram application under the phone owner's account. Forensic analysis identified one individual in the images as a Cambodian officer.
វាវាហើប មកនេះមក
វិល ហើយ
ហើយមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើមតិច
នេះនេះនេះ
តកាត់បងមានតកាត់ ក៏លោ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះ
នេះកន្លះដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ
ទាញប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ហើយកាន់ឲ្យជាប់វារបូតអីធ្លាក់
បត់មិនបត់នេះ
ទាញនេះឲ្យ ចេញ ទាញឲ្យចេញមក
ញ៉ា ចេញ
លន់ប៉េះ
ឲ្យលឺ ឲ្យលឺក្លឹកឯង
ទាញឆ្លិចមក អត់ទេ អត់មានក្លឹកទេចេញនេះបណ្ដោយ
ហ្នឹង
ញ៉ា
យកនេះចេញយកនេះចេញបណ្ដោយ
អូយកអាលឺនេះចេញហ៎
ហ្នឹងហើយ ហើយ ទាញអានេះអា កន្លះនេះ អាកន្លះដែលវាធ្វើដូចយើងកន្លោះខ្សែមួយហ្នឹង
នេះ ទាញ លន់ ផែ
អឺ
ខូតអានេះចេញហើយយើងចាំកាន់តែជាប់ពីរបូតដៃហើយកាន់ទាញឲ្យរៀងថ្នមថ្នមមកទាញអានេះភ្លុចហើយ
យកដាក់
កាន់ទៅ ហើយ
ដាក់ទៅ
កាន់
យើងនេះកម្មដោហ្នឹងហើយកម្ម ដាក់ វាទៅ
ចូល អត់មានមូល នេះទេ
មានទេ
មានមូល
មួយ
មានមូមានអីទេ
សេថាមូល
ឃើញបងបេកា គាត់មូជី
មានមូទេ អរេអានោះមានតទេ
មានតោ នៅមានកន្លែង សេរី
និយាយតទៅ មាននឹង
អានេះវាអត់មាន ទេទេបង។
គាត់ យូរមកលេងមូឲ្យមើលទៅ។